ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา ที ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire แล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรม ใหม่นะครับผมมานะครับ ซึ่งสำหรับกิจกรรมใหม่ที่ผมจะเข้ามาพูดในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม สายฟรีกันนะครับผมมานะครับผมซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับผมก็มีอยู่แค่กิจกรรมเดียวเนาะที่ผมก็เห็นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรมสายฟรีในเกม Free Fire นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผม Booyah เอฟ เอฟ ซี เอส นะครับ บุญย่าชินชัยนั่นเองนะครับผมเหนือนะครับก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าคำว่า Booyah ครับ Booyah คืออะไรครับ Booyah คือเราจะต้องได้ที่หนึ่งถูกต้องไหมครับผมว่า Booyah คือที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมในศัพท์ของ Free Fire นะครับผม Booyah คือที่หนึ่งอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะก็เข้าไปเล่นในเกมนะครับผมเพื่อให้ได้อันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ นะครับผมซึ่งก็จะมีของรางวัลเป็นกล่องนะเห็นไหมครับกรอบ Booyah สีดำนะครับผมนี่อ่านะครับก็คือแค่ให้เรานะครับเข้าไปเล่น Booyah ให้ได้หนึ่งรอบนะครับผมก็รับไปเลยหนึ่งก่อนนะครับ เล่น Booyah สองรอบนะครับผมรับเพิ่มไปอีกสองก่อนนะครับแล้วก็เล่น Booyah สามรอบนะครับผมไม่ได้ Booyah หรือว่าได้ที่หนึ่งสามรอบก็ได้รับเพิ่มอีกสามก่อนนะครับรวมทั้งหมดคือถ้าเราได้ Booyah นะครับสามรอบหรือว่าได้ที่หนึ่งสามรอบนะครับ เราก็จะได้รับกล่อง Booyah สีดำนะครับจำนวนหกกล่องด้วยกันนะครับผมนะน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับมานะครับผมไหนๆก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่น Free Fire กันเลยดีกว่า นะครับผมตอนนี้นะครับเรามาเล่นดูกันดีกว่าครับ Booyah นะไหนๆก็มีกิจกรรมนี้เข้ามาทันทีเลยนะครับผมก็อยากจะเข้ามาเล่นบ้าง นะครับผมในตัวของ Booyah นะครับนี่ ให้แค่ Booyah ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมเล่นแล้วนะครับผมผมจะได้รับ Booyah หรือว่าได้รับที่หนึ่งหรือเปล่านะครับในการเล่น ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่เล่น Free Fire มานานมากๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูหลักฐานครับนี่ นะครับสังเกตได้เลยนะครับสิทธิ์ค่าส่งกับผมนะครับน้อยมากๆศูนย์ สิบนะครับสามสามนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเห็นไหมครับนี่ คือ ผมเล่นน้อยนั่นเองนะครับไม่เล่นมานานมากๆในส่วนของ Free Fire นะครับผมเลยไปผลที่ทำให้สิ่งค่าสูงของผมหรือว่า ในส่วนของขั้นของผมเนี่ยนะครับไม่ขยับไปเลยนะครับอยู่แค่ศูนย์ สิบ ยี่สิบไม่เกินยี่สิบดอกนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ นะครับผมเพราะเวลาของเรามีจำกัดจริงๆนะครับ นี่นะครับ ทำไมคลิกเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันหาไม่เจอนะเนี่ย มาหาแมปไม่เจอนะครับผมหาแมปไม่เจอครับเดี๋ยวเราขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เกมมาเริ่มเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังหาแมปไม่เจอนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็หาแมปเจอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรอบนี้เกมมาแล้ว นะครับ นี่โอ้ เกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในโหมดจะอันดับนะครับผม ทีนี้เราก็จะเข้ามาทำการเก็บแก้มเนาะ ในโหมดจะอันดับนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมเกมมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในแมปเกาะสวรรค์นะในส่วนนี้นะครับเราจะหาพิกัดลงดีกว่านะครับ นี่นะครับก็เมืองเดือคือเมืองสุสานนะครับผมน่าจะไอเทมครบเลยนะครับมา เดี๋ยวผมจะลงที่ในส่วนของคาเกาลีไหม หรือว่าหอนาฬิกาดีพี่ก็เดือดนะพี่ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเลยนะครับผมพี่ถือว่าเดือดมากๆนะครับในเกม Free Fire สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจุดเดือดในเกม Free Fire มีอยู่จุดไหนบ้างนะครับ จุดแรกเป็นพีเลยนะจุดที่สองคือหอนาฬิกานะครับจุดที่สามคือโลนานะครับผมจุดที่สี่นะครับผมก็คือโพซิโนสในละแวกนี้แหละครับสี่จุดเดือดในเกม Free Fire ครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าเราลงที่จุดอื่นนอกเหนือจากนี้เราจะเดือดหรือเปล่าครับก็แล้วแต่สถานการณ์ ไปนะผมก็ไม่สามารถตอบได้เพราะคุณจุดนะครับก็มีความเดือดอยู่แล้วครับผมเพราะว่าจำนวนสมาชิกในเกมมีอยู่ห้าสิบคนซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะกระจายกันลงไปคนละที่กันเลยนะครับคุณจุดก็เป็นจุดเดือดได้หมดแหละ นะครับผมแต่ว่าหลักๆคนส่วนใหญ่เราจะชอบลงที่หอนาฬิกานะครับชอบโลที่พีนะครับผมชอบโลที่โลนาเป็นต้นนะครับหลักๆเลยนะครับก็เลยเรียกว่าจุดเดือดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแต่งปุ่มหน่อยแล้วกันนะไม่ค่อยถนัดเลยปุ่มแบบนี้ นะครับปรับแต่งปุ่มนิดนึงนะครับมา เอาปุ่มวิ่งให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยผมจะได้วิ่งได้สะดวกขึ้นแน่ นี่เอ้ยเฮ้ย สิบหายครับโดนยิงแล้วผมยังไม่ไม่มีปืนเลยครับ มีแค่ปืนพก เรียบร้อยครับมีปืนพกก็สู้ได้ครับตอนนี้นะครับเฮ้ยมี เอ เอฟ ซี เอส ให้เก็บด้วย เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับไปครับมามีพิกาบอร์ดด้วยครับผมเรียบร้อยครับ กระสุนจะหมดด้วยตอนนี้นะครับเลือดก็จะหมดแล้ว นะครับนี่มี เอ เอฟ ซี เอส ให้เก็บด้วยเว้ย มันน่าจะคืออะไรสักอย่างนะครับผม เอ เอฟ ซี เอส เนี่ยอ่ามันเป็นโคเคนนะ มันมีโคเคนให้ผมเก็บด้วยนะครับผมเป็นโคเคน เอ เอฟ ซี เอส เนาะ นะครับขออนุญาตปรับงานปุ่มนิดนึงนะครับ นี่เข้าไปข้างในครับ เจอเป่าสองครับผม เพิ่มเลือดหน่อยแล้วกันครับเราใช้วิธีนี้ในการเพิ่มเลือดนะครับได้มีโคเคนให้เราเก็บด้วยนี่โคเคนนะ มันมีโคเคนให้เราเก็บได้นะครับผมโคเคนเราก็สามารถหาได้นะ มันก็จะ drop ในเกมแบบนี้แหละนี่โคเคนสีฟ้านะครับผมก็น่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้มีประโยชน์แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าประโยชน์ของมันคืออะไร นะครับมาดูกันว่าเกมนี้นะครับผมผมจะได้ที่หนึ่งหรือว่าได้บูย่าหรือเปล่านะ มาดูกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับในเกมนี้นะครับ นี่วินครับผมวินไปครับเจอบันไดด้วยนี่เดี๋ยวเรากันเราไม่ขึ้นบันไดนะแค่เจอนะครับแค่เจอเราไม่ขึ้นครับ โลนานี่รอบนี้โลนาก็ไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของโลนานะ จากประสบการณ์นะครับผมนะผมมองว่าโลนารอบนี้ยังไม่ค่อยเดือด เท่าไหร่นะครับจากสถิตินะ เพราะว่าผมเคยเจอเดือดกว่านี้มาก่อน นะ <laughs> ครับโลนานี่ดูแบบเฉยๆไปเลยอ่ะมันก็ไม่ได้เดือดมากนะครับ นี่มาครับตอนนี้เราเริ่มข้ามเขตมาอยู่ในเขตของโพชิโนะแล้วนะครับข้ามเขตไป นะครับ อันนี้ผมอยากได้บูย่ามากนะครับอยากได้มากนะครับบูย่ามัน จะได้ทำให้เราได้รับก่อนเนี่ยผมจะผมอยากเปิดก่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะผมเลยอยากได้บูย่า นะครับนี่แหละครับคือเหตุผลของบูย่าที่ผมอยากได้อ้าว ลงอย่างนี้แล้วแล้วผมจะลงอ้าวซิปหายครับลงอย่างนี้ เรียบร้อยเลยแน่ ลงบันไดไปก่อน <laughs> นะครับเมื่อกี้ผมพลาดไปนะครับเมื่อกี้ผมพลาด วันนี้เราเดินหาคนอยู่เอาไปว่านะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตข้ามจุดนี้ไปเลยแล้วกันในช่วงที่ เรากำลังเดินหาคนไปเพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะคุณดูเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมพลาดไปนิดนึงนะครับผมโดนยิงตายเลยนะครับก็อกได้บูย่าไปเสียดายมากแต่ว่า ยังในแลนด์ก็เพิ่มขึ้นมาให้ผมอยู่เนาะตอนนี้นะครับก็อยู่บอลสามอยู่ผมได้รับโคเคน เอฟ เอฟ ซี เอส มาสองอันแล้วก็ได้รับโคเคนนะครับไฮเปอร์ไคแอนเกอร์มาสี่อันนะครับผมในแมตช์หรือว่าใน เกมนี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรม นี่ครับผมกิจกรรมของบูย่าชินชัยแค่เราแค่ที่หนึ่งนะครับก็สามารถ ได้รับของได้เลยนะครับในกับบูย่าสีดำเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะครับ อ่ะ นะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่ก็ ฝากกด subscribe กันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ